ยายเฮ็ดหยังเนี่ย
ฝนยา ให้ลูกสาวกิน ลูกสาวปวดหัว เป็นหวัด ปวดศีรษะ
ปวดหัวมาแต่เมื่อคืนนี่จ้ะ เจ็บคอแห้งแห้ง
เป็นโรคภูมิแพ้
นอนก็สิบ่ได้ เลยให้ยายฝนยาให้กินเซาเจ็บคอแล้วแต่ว่าอาการ เป็นไข้หัวแต่สิเริ่มมีมาอีกมันสิเป็น พักๆฝนยากินแล้วก็หายไป ตอนเช้ามาก็อาการปวดหัวหน้ามืด ฝนยาให้กินอีก เป็นโรคภูมิแพ้ต้อง กินยาสมุนไพรอยู่ตลอด มันบ่หายขาดโรคอันนี้ ถ้ามีอากาศร้อน จัดจัดก็จะเป็น มีอาการ ถ้าฝนตกเร่งๆก็จะมีอาการ
หนาว
ฝนอีกให้มันเข้มข้น
โอ้ยพอแล้ว มันยาไหม้แล้วนี่
เอาเสกมนต์ใส่บาด มีฮอดคาถาติยายบ่แม่นยาดีซื่อๆ
หมาก็หาย ควายก็หายคนก็หาย แล้วจะ
ขอดยา
เป็นท่าน เป็นเห็น ไอ้ท่านมุกได้
กินยายายกันเด้อจ้ะบาดนี้ มันคือร้อนแท้
ตาข้างท่อโล คนกินพิษนี่เห็นสรรพคุณเร็ว
กินยาแล้วก็สิได้ไปทำงานอยู่ตำบลบ้านผืออีกมื้อนี้ เป็นจั่งใดอาการของเพิ่น
ไป
เอาที่เว้าบางอย่าง
เอา ตาข้างท่อล่อ อยากว่ามันกินหรือมันลักหรือมันถือกิน มันบ่รู้เขาบ่ได้บอก เอายาไปฝนกินตูกเดียวมันน่ะ มันว่าคำว่าได้กินยาไม่ใหญ่นี่ไม่ใหญ่นี่เซ็ต มันอั่นขึ้นมาคือแขนเขามันว่า ปากก็บ่ได้ข้างแข็ง
คนบ้านใดก่ะ
เอาหลานไม่ใหญ่สู้แหม อีตีดแหม มันได้ลูกที่แรกลูกหกมัน ออกมาจากโรงพยาบาลก็พอดีคุ้ยมันออกลูกไม่ใหญ่ปัด ออมน้องคุ้ยใส่ผักอีเลิศจากมันสิกินหรือมันสิถือกินล่ะ มันไม่ผู้นั่งน้ำมันมันอยู่เตียงตาราง ผู้แม่ใหญ่ก็ผู้แม่มันไปอยู่เทิงเฮียนพุ่นแม่ใหญ่มัน ลูกอีไม้อีตีดลูกอีไม้ โอ้ยเดี๋ยวนี้มันอ้วนเท่าคุ้ยแล้ว <laughs> ลูกมันเป็นบ้าวแล้วปะคนผิดเนี่ย
จบคลิปก่อนเด้อจ้า จะกินยาไปทำงานแล้ว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ